สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ได้กำลังทดลองทำกันอยู่นะครับ นั่นก็คือโรงเรียนของเราเนี่ยกำลังทดลองทำ SLC ครับ SLC นะครับย่อมาจากคำว่า School as Learning Community ก็คือเชื่อว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ บางคนสงสัยนะครับว่ามันต่างกับ พี แอล ซี อย่างไร คือ พี แอล ซี เนี่ยมาจากคำว่า Professional Learning Community นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างชุมชนวิชาชีพ ความต่างของมันก็คือ พี แอล ซี เนี่ยก็จะเป็นการคุยกันนะครับในหมู่ของคุณครู แต่ว่า SLC เนี่ยจะมีผู้บริหารนะครับมาหลอมรวมแล้วก็ทำงานกับครูในทุกๆ ครั้ง ซึ่งจริงๆแล้ว SLC เนี่ยมันก็คือ พี แอล ซี นั่นแหละครับ แต่ว่าเติมผู้บริหารเข้าไปในทุกๆ หน่วยของการทำงานนั่นเองครับ ทีนี้ SLC นะครับจุดเด่นที่น่าสนใจที่ผมได้ฟังจากอาจารย์อรรถพลอนันตวรสกุล ซึ่งเคยมาแบ่งปันเอาไว้เมื่อตอนงานหัวใจครูที่โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามเนี่ยได้เคยจัดเอาไว้เมื่อตอนต้นปีนะครับเขามีปรัชญานะครับในการทำ SLC อยู่ สาม ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง เลยครับก็คือ Public Philosophy นะครับก็คือเชื่อว่าห้องเรียนเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเขาเรียกว่ากิจกรรม Open Classroom ก็คือเปิดให้คุณครูต่างวิชาเนี่ยเข้ามาดูได้ อย่างเช่นผมสอนม สี่ เนี่ยสอนวิชาคณิต ก็สามารถเชิญคุณครูภาษาอังกฤษภาษาไทยเข้ามาดูได้นะครับแล้ววิธีการดูของคุณครูก็คือเขาจะไม่ได้ดูผมนะ เขาจะดูว่าเด็กตอนนั้นเนี่ยเรียนรู้เป็นยังไงบ้าง เช่น เด็กกลุ่มนี้บวกไม่ได้ เขาก็จะบอกแล้วว่าอ๋อเด็กคนนี้มีปัญหาการบวก ผมก็จะถูกสะท้อนกลับมาผ่านเด็กว่าโอเค เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปพัฒนาเรื่องนี้เพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าใจเรื่องการบวกมากยิ่งขึ้น นะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณครูเขาเข้ามาดูนะครับเขาอาจจะเห็นว่าเด็กคนนี้เนี่ยในคาบของเขาเนี่ยโอ้โห ไม่ตั้งใจเรียนเลย แต่ในวิชาคณิตอาจจะตั้งใจเรียนก็ได้ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะเป็น moment ที่ทำให้คุณครูเห็นว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยเขามีมุม แสงสว่างของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน เราก็จะได้กลับไปพัฒนาการสอนของเราให้เหมาะสมกับเด็กมากยิ่งขึ้น ปรัชญาข้อที่สองนะครับ Democracy Philosophy อันนี้ก็คือปรัชญาแห่งการรับฟัง เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ฟังความคิดเห็นของทุกคนแล้วก็พัฒนาร่วมกัน ผมว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณครูเรียนรู้ที่จะฟังซึ่งกันและกัน ผมว่าปัญหาแล้วก็ทางออกเนี่ยมันสามารถที่จะมีได้เสมอ ไม่ใช่แค่คุณครูฟังกับคุณครูเท่านั้น แต่ว่าเด็กฟังครูและครูก็ฟังเด็กด้วยครับ ปรัชญาข้อที่ สาม ครับ Excellence Philosophy ซึ่งปรัชญาข้อนี้เนี่ยก็ว่าด้วยความเป็นเลิศ ของนักเรียนที่แตกต่างกันนะครับก็คล้ายๆกับพหุปัญญาที่เชื่อว่าเด็กแต่ละคนมีความเก่งความถนัดที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้ผ่านความแตกต่างเหล่านี้ครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงตอบรับจากคุณครูที่ได้ร่วมกระบวนการกันหน่อยนะครับ
เป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรมก่อน พูดคุยแล้วก็ให้ถามความคิดเห็น
ได้เขียนประเด็นปัญหาต่างๆนะครับโรงเรียนเราในภาพการศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไร
เห็นปัญหาที่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนที่เป็นนักเรียนอยู่ที่เนี่ยเราก็อยู่แค่ห้องของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เห็นนักเรียนหลาย ๆ ห้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอปัญหาที่เยอะขึ้น
มันน่าสนใจตรงที่ว่าเหมือนกับเราอยู่ในระดับเดียวกันคนละกลุ่มสาระแล้วเราเข้าไปดูเขาเขาเข้าไปดูเราคือเราไม่ได้ดูเนื้อหาถูกไหมคะเราดูเทคนิควิธีการสอนวิธีการบริหารจัดการชั้นเรียนมันน่าสนใจ
อืม อืม ครับ อืม
น่าสนใจมาก
เวลาฟังก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นไปได้มันแบบว่าครูพูดให้มันรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละมันมันจะต้อง work แน่เลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำตามที่ครูฮูกแนะนำเอาไว้ค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณครูฮูกมากนะคะ เอฟ ซี นะคะ
น่าจะเป็นการร่วมกันการช่วยกัน
อืม
นะครับที่ผมเข้าใจมันในการที่จะแก้ไขหรือพัฒนาสิ่งต่างๆ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ได้ค่ะเปิดได้เข้าได้
อ๋อน่าสนใจ
ถ้าจะ Open Class เนี่ยจริงๆก็คือได้ แต่ว่าก็จะต้องขอเวลาเตรียมตัวหน่อยต้องแบบว่านัดแนะกันนิดนึงอย่างนี้
อ่า ธันวาเลยไหม
ก็ได้ก็เหมือนเราเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่มีครูมานิเทศครับก็คืออย่างน้อยก็เป็นตรงแล้วเนี่ยเขาได้รู้ว่าเราอย่างไรก็ได้บอกข้อแนะนำอะไรเราได้
อืม
คือจริงๆเนี่ย ครูเนี่ยสอนแบบโบราณเอาพูดตรงๆคือถ้ามีคอมเมนต์คือมีความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามาพี่ก็จะได้รู้ตัวว่าส่วนไหนที่พี่ควรจะปรับปรุงแก้ไขเพราะปกติเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าคอมเมนต์พี่
อืม อืม อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าคืออาจจะด้วยความอาวุโสแล้วก็อาจจะเป็น
อ๋อ ดูมีความดุนิดหน่อย <laughs>
อ่ามีความดุทีนี้เราก็จะไม่ได้อะไรใหม่ๆเพราะพี่ก็จะสอนลักษณะนี้มาเป็นสิบสิบปีเพราะว่าไม่ไม่ได้ปรับเปลี่ยน
อืม อืม อืม
เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนคือเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
งี้เดือนธันวาพร้อมเปิด Open Classroom พร้อมกับพวกผมเลยไหมครับ
ได้สิน่าจะได้นะพี่ว่าไม่ไม่น่ามีปัญหา
ได้ครับ โอเค
อยากให้ทุกคนได้ลองศึกษาเรื่อง SLC ดูนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนของเราให้เด็กๆได้มีความรู้การเกิดการเรียนรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
การทำ SLC เนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรามีวิธีการสอนที่หลากหลายมากขึ้น ได้ฟังความคิดเห็นจากคุณครูท่านอื่น เหมือนกับการได้เปิดโลก แล้วอย่างเรายังจะได้ช่วยคนอื่นช่วยเพื่อนๆร่วมงานของเราด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย SLC เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจถ้าเราเปิดใจกว้างมุมมองของเราเนี่ยมันจะกว้างขึ้นแล้วก็การที่เราได้ให้คนอื่นเข้ามาดูเราหรือเราดูคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับความสัมพันธ์มันน่าจะใกล้ชิดกันมากขึ้นเราสามารถพูดคุยได้เพราะว่าตอนนี้คือส่วนใหญ่แล้วเราจะเกรงๆว่าเฮ้ยถ้าเราไปพูด
อืม
เขาจะน้อยใจเราไหมหรือเขาจะไม่ถูกใจที่เราไปพูดไหมบางทีเราเตือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเรามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์การสอนด้วยกันเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยพี่ว่าน่าจะดี
อืม โอเค
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมนะคะ
เรามาลองดูครับมามาร่วมกันมาลองลองทำดูด้วยกันครับ